หน้าตาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ถ้าหัวหน้าโรงครัวเป็นเพศที่สาม อันนี้ผมไม่ได้เหยียดเพศนะครับ ผมแค่มาเล่าให้ฟัง เพราะว่าผมเจอมากับตัวเองคือประสบการณ์จำได้เลยว่าตอนที่ผมไปเป็นทหารอากาศอยู่ช่วงตอนตัวดำๆนะผมหน้าเหี้ยมาก หน้าตาดีมันก็ไม่ใช่อะเอาเป็นเป็นพอคนพอไปวัดไปวาได้แล้วกัน ที่ผมไปเป็นทหารเนี่ยผมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีหน้าผมอย่างเด็ก ยอตัวเองหลาแล้ว ผมอะตอนตัวดำเนี่ยไม่มีใครสนใจ ผมมาทำงานบกพันผมดูแลตัวเอง ผมทาครีม ผมใช้ครีม ผมอะไรทุกอย่าง มีเจ๊ เจ๊นะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าโรงครัว ถ้าเขาเป็นเหมือนอย่างว่า ไม่มีอดเลย มาถึงเจ๊มาแล้ว หมูตอนเช้าอยากกินอะไร โอ๊กจะเอาอะไร หมูหมูย่างกินไหมไก่ทอดหาดใหญ่ไหมอะไรก็มีชิฟฟ่อนเค้กบ้าง ข้าวเหนียวไก่ข้าวเหนียวหมูมาตั้งทุกเช้า แล้วตอนเที่ยงนะ พวกผมเนี่ย เพื่อนผมนี่แม่งตัวดี ตัวชงเลย นี่เอ่อจา จ่าจะทำอะไรให้โอ๊กกินอีกอะวันนี้ว่า จะทำอะไรให้โอ๊กกินนะได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายกไว้ให้นะ ให้โอ๊กมาเอาแล้วกัน เพื่อนผมอะมันไม่เคยเดินไปเอาข้าวเองที่โรงครัว มันใช้กูอะไปเอาข้าวที่โรงครัว เพราะมันจะได้กินเนื้อเยอะๆเพื่อนมันก็ชงให้ผมมาเป็นคนไปเอาข้าว ถ้าผมเป็นคนไปเอาข้าว แกจะตักหมู ถ้ามีไก่ก็ตักไก่ มีกุ้งตักกุ้ง มีปลาตักปลา ปกติจะได้แค่คนละตัว แต่เป็นเด็กที่เจ๊ชอบไม่ว่าจะกองร้อยไหน เจ๊จะตักให้สองสามตัวต่อคน เหมือนผมไปเอาอย่างเงี้ย หมูก็หมูเน้นๆ ปลาก็ปลาเน้นๆ ไปเสร็จปุ๊บ อ้าวโอ๊กวันนี้มาช้าจัง เอา ตักปลาไว้ให้คนละสามตัว เอาไปกินกันนะว่ะอืมพวกเราก็แบบประหยัดตังค์นี่นะพอประหยัดตังค์เราก็แบบว่าล่อข้าวลงครัวกันแหละบางเพื่อนบางคนไอเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังแล้วกัน แล้วและจริง ๆ มีชัยไปกว่าครึ่งจริงๆ ถ้าบอกว่าดูดีแล้วเจ๊ชอบด้วยนะอืมผ่าน